ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า ความเสียหายจากภัยพิบัติทางธรรมชาติทั่วโลกที่เกิดขึ้นในปีนี้เนี่ย ได้สร้างความเสียหายหนักที่สุดในรอบ สิบ ปีผ่านมาครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาเจริญนคร ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า ความเสียหายจากภัยพิบัติทางธรรมชาติทั่วโลกที่เกิดขึ้นในปีนี้เนี่ย ได้สร้างความเสียหายหนักที่สุดในรอบ สิบ ปีผ่านมาครับ เวลาเรานึกถึงฝนตกน้ำท่วมเวลาเรานึกถึงแผ่นดินไหวแล้วเกิดเรื่องคลื่นยักษ์สึนามิหรือว่าไม่เกิดก็ดีแล้วเกิดบ้านเรือนล่มสลายถล่มทลายนะครับแล้วเรายังเห็นพายุทอร์นาโดก็ดีนะครับพายุเฮอริเคนก็ดีนี่นะครับและเกิดภาวะดินสไลด์ดินถล่มฝนตกอย่างแรงนี่นะครับในโลกใบนี้จนแทบจะเป็นภาพที่ชินตากันไปหมดแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งแรงจริงๆนะครับเรื่องนี้เองเนี่ยครับสวิสรีนะครับสวิสรีนี่ก็คือธุรกิจรับประกันภัยต่อนะฮะเขาก็จะมีการคำนวณมูลค่าความเสียหายของภัยพิบัติในแต่ละปีเนี่ยนะครับแล้วก็เทียบเคียงรวมถึงหาแนวโน้มและอนาคตต่อไปปรากฏว่าในปีนี้ครับมูลค่าความเสียหายทางภัยภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะฮะ แม้ว่าตอนนี้จะเหลือประมาณครึ่งเดือนจะจบหกห้านี่นะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เท่ากับว่าปีนี้เนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติทุกรูปแบบ มีมูลค่าถึง สี่จุดศูนย์สาม ล้านล้านบาทซึ่งเป็นมูลค่าความเสียหายของโลกจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ค่าเฉลี่ยด้วยซ้ำไปนะฮะ สิบ ปีที่ผ่านมาค่าเฉลี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติกับโลกใบนี้อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐคือ สองจุดแปดสี่ ล้านล้านแต่ตอนนี้ปาเข้าไปแล้ว สี่จุดศูนย์สาม ล้าน นับเป็นความเสียหายที่มีมูลค่าสูงสุดในค่าเฉลี่ย สิบ ปีผ่านมาเพราะฉะนั้นแรงไหมแรง นะฮะที่สำคัญก็คือว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ ก็คือปีนี้ที่เราอยู่เนี่ย ยังเป็นปีที่มีมูลค่าความเสียหายทางภัยธรรมชาติเกินหลัก หนึ่งแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกิน สามจุดห้า ล้านล้านบาทติดต่อกันเป็นปีที่สองอีก แสดงว่าในช่วงที่ผ่านมา สิบ ปีเนี่ยนะฮะแทบไม่เคยมีช่วงระยะเวลาไหนเลยที่จะมีความเสียหายทางโลกจากภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิน หนึ่งแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐติดต่อกัน สอง ปีเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับก็ปรากฏว่า มันก็เลยไปส่งผลให้มูลค่าความเสียหายเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ ปีผ่านมาด้วย โอ้โหแสดงว่าปีนี้เนี่ยโลกร้อนเนี่ยนะครับหรือ climate change เนี่ยนะฮะหรืออาจจะเป็น greenhouse effect อะไรเนี่ยมันมีพลังทำลายอย่างชนิดที่มหาศาลอย่างมากๆเลยนะครับ สำหรับมูลค่าความเสียหายสูงในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมานี่นะฮะเขายังพบต่อไปด้วยว่าหายนะทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ก็ดีหรือทางธรรมชาติก็ดีนี่นะครับทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจถึง สองแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐโอ้โหทีนี้ยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่แล้ว เก้าจุดสี่ ล้านล้านบาท และในจำนวน เก้าจุดสี่ ล้านล้านบาทหรือ สองแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านที่เป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับในจำนวนนี้เป็นมูลค่าครอบคลุมการประกันเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน กว่าล้านคือ สี่จุดสองเจ็ด ล้านล้านบาทคือ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย ที่เงินประกันคุมได้แค่นั้นเองนะครับทำให้ปี สองพันยี่สิบสอง กลายเป็นปีที่มีมูลค่าความเสียหายแพงมากปีหนึ่งของประวัติศาสตร์โลกครับโอ้โห เหลือเชื่อจริงครับ แต่จริงๆถ้าใครติดตามข่าวนะถ้าใครเป็นคอข่าวสายข่าวเนี่ยนะฮะไม่ว่าคุณจะดูผ่านสื่อไหนก็แล้วแต่สื่อดั้งเดิมทีวี TikTok โซเชียลมีเดียเนี่ยปีนี้เป็นปีที่คุณได้เห็นภาพคลื่นโคลนฝนตกน้ำท่วมเตือนพายุเตือนแผ่นดินไหวถี่และบ่อย แม้แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากบ้านเรือนเสียหายแล้วก็เห็นบ่อยมากในปีนี้นะครับเนี่ยตัวเลขมันถึงฟ้องออกมาว่าปี สองพันยี่สิบสอง ปีเสือนี่เสือดุจริงๆดุทั้งเรื่องเศรษฐกิจแย่ดุทั้งเรื่องของโควิด สิบเก้า ดุทั้งเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงเสียหายขนาดนี้ดุทั้งเรื่องความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติมากขนาดนี้เนี่ยนะครับและถ้าดูจริงๆเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่า ภัยภัยทางธรรมชาติในปีนี้ที่อันดับหนึ่งเลยทีนี้เรามาดูประเภทนะภัยธรรมชาติอันดับหนึ่งเลยในปีนี้คือพายุเฮอริเคนที่มีชื่อว่าเฮอริเคนเอียนชื่อเองก็น่ากลัวอยู่แล้วเอียนเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนซึ่งเป็นพายุเฮอริเคนระดับสี่คือความรุนแรงระดับสี่เนี่ยนะครับสร้างความเสียหายในรัฐฟลอริดาของอเมริกา นะฮะซึ่งถือว่าเป็นพายุเฮอริเคนที่สร้างความเสียหายในสหรัฐอเมริกาเป็นลูกที่สองในประวัติศาสตร์ของอเมริกานะครับคือมันสร้างความเสียหายตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐคือตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สองจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านบาท และอย่างที่บอกไปครับว่าเอียนเป็นพายุเฮอริเคนที่รุนแรงอันดับสองรองจากพายุที่อันตรายและร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ตั้งประเทศสหรัฐอเมริกามาคือพายุอะไรทราบไหมฮะแคทรีนา จำกันได้ใช่ไหมครับพายุแคทรีนาที่พัดเข้านู่นนะเซนต์หลุยส์นะฮะ พายุแคทรีนาเนี่ยครับเป็นพายุที่สร้างความเสียหายรุนแรงเป็นประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ครั้งนั้นน้ำท่วมใหญ่โตอย่างมากๆเลยและเศรษฐกิจอเมริกาฟกช้ำจริงๆเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการประเมินเกี่ยวกับว่าทั้งหมดเลยฮะมันก็มาจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมภัยพิบัติ สภาพความเป็นอยู่อากาศภูมิอากาศ ก็จากมนุษย์นี่แหละครับนะฮะนี่นะครับจึงได้บอกแล้วว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย ก็ต้องร่วมร่วมกันช่วยกันดูแลทุกสิ่งทุกอย่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมตัวเราหรือว่ามนุษยชาติก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วว่าผลผลเสียหายของมันถูกฟ้องออกมาในลักษณะเช่นนี้กันแล้วเนี่ยนะครับ